ก็เอาอย่างวันนี้ขนาดยังไม่ทันตั้งหลักเนี่ยเขาพอบรรดากลุ่มค้านเขาเขารู้เขาก็รวมตัวกันแบบฉุกละหุกเต็มทีนะ
ครับ
อย่างผมพอทราบสายวงในผมก็รายงานบอกว่าอุ๊ยเขาเอาเข้าแล้วคุณพี่โก้เอาไงดี
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเอาละงั้นก็พรุ่งนี้เขาไปสภาก็ก็คือวันนี้นะฮะก็เพราะฉะนั้นกลุ่ม
ครับ
ร้อยองค์กรที่ต้านนะฮะไอ้ไอ้ทุนคาสิโนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาก็เลยไปกันที่สภาแล้วก็พรุ่งนี้ก็กลุ่มคปทอะไรเขาก็จะเอ่อเดินเท้าจากสะพานชมัยมาใช่ไหม
อือฮึ ครับ
แต่นี้มาดูในกรณีกลุ่มเอ่อของทาง มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันร่วมกับหนึ่งร้อยองค์กรเนี่ยนะฮะเขาก็ไปยื่นเนี่ยในภาพเนี่ยร้อยองค์กรภาคประชาสังคมก็ไปยื่นหนังสือค้านคาสิโนเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ชิตวันเนี่ยแกก็ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายหรือไงก็ไม่รู้นะฮะคือทิ้งแล้วล่ะ
อืม ครับ
คราวนี้จะทำได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงอาจารย์ชิตวัน ชนะกุลคณะอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยแกก็บอกว่าขอจะขอให้มีการตรวจสอบจริยธรรมนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี
ครับ
เอ่อแล้วก็อีกสองท่านนะก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง นะฮะแล้วก็คุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังเขาบอกทั้งสามคนนี้พูดสลับไปกลับไปกลับมา
อือฮึ
จนไม่เข้าใจว่าตกลงจะเอาไงแน่นะเพราะว่านายกเคยบอกหลังการประชุมว่าการให้คาสิโนเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาการพนันผิดกฎหมาย
อืม
ก็แสดงว่าหนึ่งในเป้าหมายของคนที่จะเข้าคาสิโนที่ว่า Entertainment Complex เนี่ยก็ต้องเป็นคนไทย
ครับ
แต่คุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังให้สัมภาษณ์ว่า พรบ Entertainment Complex เนี่ยจะมุ่งดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไม่ใช่คนไทยพอต่อมาคุณแพทองธารก็กลับออกมาบอกอีกว่าจะเน้นเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยว
อือฮึ
ตกลงจะเอาท่องเที่ยวหรือจะเอาคนไทย
อือฮึ
พอต่อมาคุณจุลพันธ์ก็มาให้สัมภาษณ์อีกว่าต้องการร่างกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายซึ่งตอนนั้นกฤษฎีกาทำมาว่าจะต้องคนไทยห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้าน
แกก็ออกมาพูดทำนองว่าโอ้ยมันสูงไปมันเหลือคนไม่ถึงหมื่นเลย
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนไปใช้ไอ้ภาษีย้อนหลังใช่ไหมฮะ
ระบบภาษี ครับอา
ซึ่งก็บอกว่าก็แสดงให้เห็นว่าต้องการให้คนไทยไปเล่นคาสิโนสินะฮะเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าบุคคลทั้งสามซึ่งมีหน้าที่เผยแพร่ข้อเท็จจริงยังมีความขัดแย้งกันเองตลอดเวลา
อืม ครับ
จึงมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งบิดเบือนข้อมูลข่าวสารราชการทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือเพื่อประโยชน์ตนเองหรือผู้อื่นหรือปกปิดหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงที่จำเป็นต้องบอกแก่ประชาชน
อือฮึ
ถือเป็นการไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการการเมืองสองห้าหกสี่
โอ้
ข้อห้าและข้อหกก็คือมาตราหนึ่งหกศูนย์วงเล็บสี่วงเล็บห้านะฮะก็คือไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะฮะก็จะไปลุยเรื่องนี้แล้วร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ จริงๆอ่ะหนึ่งพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีนะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารพูดกันคนละหนคนละครั้งและไม่ตรงกันเข้าข่ายอย่างที่อาจารย์ชิตตะวันว่า
ฮะ ฮะ
สองก่อนหน้านี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญที่ เจ้าคุณ เจ้าคุณขออภัยจำชื่อท่านไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
อ่าที่ท่านบอกท่านไปงัดรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบเจ็ดหรือใจหรือเจ็ดสิบหกสักข้อหนึ่งนี่แหละท่านก็มาบอกว่ารัฐมีหน้าที่ในการสนับสนุนส่งเสริมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาพูดง่ายๆก็คือให้นะฮะห่างไกลจากเรื่องอบายมุขต่างๆแต่เสร็จแล้วเนี่ยวันนี้รัฐกลับจะเป็นผู้นอกจากนะฮะไม่ได้ทำตามรัฐธรรมนูญแล้วยังฝ่าฝืนที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ถูกชี้ช่องว่าเมื่อกระทำการเข้าข่ายฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญก็ย่อมนำไปสู่การเอาผิด
ครับ อืม
ในเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมหรือความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ได้เพราะนี่คือเรื่องราวของการทำลายศีลธรรมอันดีงามของบ้านเมือง
เจ้าคุณหันษาเจ้าคุณหันษานี่คุณทำให้ผมต้องมาเปิดหาเจ้าคุณหันษานะ
เจ้าคุณหรรษาขออภัยนะครับ ครับ
ฮะอืม
เพราะฉะนั้นเอาละวันนี้อย่างที่พี่โก้ได้นำคลิปมาเมื่อสักครู่ในส่วนขององค์กรต่างๆที่เขาออกมารณรงค์ซึ่งเขาก็ประกาศจุดยืนไปก่อนหน้านี้แล้วทั้งนักวิชาการทั้งภาคประชาชนนะและอีกกลุ่มหนึ่งที่ปักหลักอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งตอนนี้ ที่ใช้ชื่อเดิมเนี่ยเป็นวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยเขาก็จะจัด Facebook ของเขานะพี่โก้นะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ตอนนี้มาปักหลักอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาล เมื่อวานทันทีที่รู้ว่าประธานวันนอร์ได้บรรจุระเบียบวาระในร่างกฎหมายกาสิโนนี้เรียบร้อยแล้วในวันพรุ่งนี้คือวันที่สามเนี่ย คุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยประกาศเลยนะฮะรณรงค์พรุ่งนี้จะไม่ได้เห็นเสื้อหลากสีอย่างนี้แหละ
อืมใส่เสื้อขาว
เขาจะใส่เสื้อขาว รณรงค์กันใส่เสื้อขาวเปิดยุทธการประเทศไทยสีขาวไล่รัฐบาลทุนเทานะครับที่กำลังจะตั้งบ่อนกาสิโนแล้วก็ทำความเสียหายให้กับประเทศชาติและก็ประชาชน อ่ะก็ถือว่า
จะไปไหนไปสภาฮะ ก็จะไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้สสร่วมกันคัดค้านการตั้งบ่อนคาสิโนในไทยนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เอ่อก็ เขาก็ระดมพลแล้วว่าง่ายๆก็คือขอให้ประชาชนที่รักบ้านรักเมืองคิดถึงอนาคตของชาติร่วมเป็นพลังประเทศไทยสีขาวมาแสดงสัญลักษณ์หน้าสภานะฮะ
อืม ครับ
ก็ส่วนหนึ่งแกก็บอกมันลุกลี้ลุกลนเหลือเกินนะฮะว่าทำไมต้องรีบร้อนขนาดนี้นะฮะแล้วก็หวังว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะไม่เล่นด้วยนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็การเร่งรีบ อย่างที่ว่านี่ก็แสดงถึงความไม่ใส่ใจของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาอื่นโดยเฉพาะปัญหาแผ่นดินไหว
อืม
นะฮะที่ยังมีคนงานนับ สิบคนติดใต้ซากตึกนะต้องรอให้กู้ภัยแต่รัฐบาลกลับร้อนรนผิดสังเกตนะฮะ
โอ้
แล้วก็บอกว่าปัญหาวันนี้คือคนที่มีหน้าที่ทำเพื่อชาติเพื่อเมืองเนี่ยกลับปล่อยให้เกิดบ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์และเชื่อจริงหรือว่าจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพราะตรงข้ามนักท่องเที่ยวที่มาไทยประมาณสี่สิบล้านคนอาจจะหายวับไปกับตา
ครับ อืม
เพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีอบายมุขและเขาก็จะกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยอะไรที่มันจะตามมามันจะเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวใหม่ก็จะไม่มาสิ่งนี้จะเป็นชะตากรรมของชาติในอนาคตเมื่อตั้งบ่อนคาสิโนอันนี้ไม่นับถึงกรณีนักท่องเที่ยวจีนซึ่งก็มีคนพูดกันเยอะว่าอาจจะหายไปเลยเพราะว่าทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยแกไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
นะฮะ ก็เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าจตุพรเนี่ยเขาบอกว่าถ้านักท่องเที่ยวต้องการเล่นการพนันเขาจะมาเที่ยวไทยทำไม
อืม
เพราะไทยมาไทยก็เพราะมีธรรมชาติมีวัฒนธรรม และสิ่งที่นายกใช้เงินไปเป็น ห้าพัน กว่าล้านเพื่อรณรงค์ซอฟต์พาวเวอร์เป็นการบังหน้าหรือเปล่าเพราะสุดท้ายก็ต้องการสร้างบ่อนคาสิโนเข้ามาแทนนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะการ์ตูนของพี่บัญชาคามินเนี่ยมันเห็นให้ภาพชัดเจนเลย นะว่าเป็นความกระตือรือร้นเป็นการลุกลี้ลุกลนเป็นการเร่งด่วนเร่งรีบอะไรพิกลนั่นก็คือความสนอกสนใจของผู้คนเนี่ยมันยังน้ำตามันยังไม่เหือดแห้งยังตกอกตกใจญาติพี่น้องของคนที่สูญเสียหลายคนยังอยู่ใต้ซากตึกนะศพยังไม่ได้เอาไปทำพิธีเลยเนี่ยแต่รัฐบาลเนี่ยนอกจากจะให้ความสนใจกับตรงนู้น ในระดับหนึ่งและในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเหมือนกับได้จังหวะในการที่จะต้องเร่งเดินหน้าเรื่อง Entertainment Complex เหมือนกับที่การ์ตูนเขาสื่อให้เห็นภาพว่าเร็วเร็วเร็วรีบมาเลยนะได้จังหวะแล้วนะก่อนที่มันจะหันหน้ามามาคือมันเหมือนกับเป็นการกระทำที่มันไม่เรียกคำว่าโปร่งใสนี่สุภาพเกินไปไหม
ครับ
นะฮะคือมันประหลาดอะนะฮะ